อ่ะโอเคครับทุกคนก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมแล้ววันนี้ก็อยู่กันในเกม RFS เอ้ย โอ้ยคำพูดติดปากกันเนาะวันนี้ก็อยู่กันใน TFS นะครับผม Turbo Flight Simulator วันนี้นะครับผมเราจะบินจาก สนามบินนะครับผม เครื่องบินผมอยู่ที่สนามบินอะไรนะ เราจะบินออกจากสนามบิน อะไรอ่านไม่ออกไปลงที่สนามบิน Mountain นะครับผมซึ่งเป็นสนามบินที่บินลงยากมากๆนะครับผม โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราก็ ปิด ประตู โอเคไปเดินทาง เดี๋ยวผมจับระยะทางก่อน ระยะทางการบินนะครับผมเราจะบินไป ลงที่รันเวย์ที่มันจะติดกันกับอ่างเก็บน้ำแล้วกันนะครับผมเพราะว่ารันเวย์ที่มันจะ ลง คือมันจะเป็นชายฝั่งแล้วมันก็จะเป็นภูเขาหมดเลยซึ่งมันจะลงยากมากๆนะครับผม ก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นหรอกแต่ผมไม่ค่อยชอบรันเวย์ นั้นสักเท่าไหร่คือรันเวย์ที่มันติดกับอ่างเก็บน้ำมันจะลงง่ายกว่าเยอะนะครับผม คือมันดูอันตรายกว่าแต่มันลงง่ายกว่าอันนี้ผมก็งงเหมือนกันแต่มันลงง่ายกว่าจริงๆ โอเค เครื่องบินลำนี้ใช้ พื้นที่ทางการบินน้อยมากทุกคน คือมีพื้นที่น้อยมากก็สามารถบินขึ้นได้ถือว่าเป็นเครื่องบินที่โคตรดีเลย หรือถ้ามันมีพื้นที่จำกัดมากๆแบบเป็นบล็อกสี่เหลี่ยมพอดีกันกับเครื่องบิน ไม่สามารถเร่งเครื่องเพื่อบินขึ้นได้มันก็มีโหมดนี้ทุกคนมันจะสามารถกางปีกได้นะครับผมถ้ากางปีกจนสุดเนี่ยมันก็จะสามารถ บินขึ้นได้เลยทุกคนซึ่งมันเป็นโหมดหนึ่งเลยที่ผมรู้สึกว่า มันดีมากๆตอนที่ เราไม่มีเนื้อที่มากขนาดนั้นนะครับผม หรือเป็นเหตุการณ์เร่งด่วนที่ เราต้องบินขึ้นตอนนี้เลยทันทีอะไรแบบนี้มันก็ถือว่าตอบสนองค่อนข้างที่จะเร็วนะครับผมและในโหมดเนี้ยก็คือ มันมี อุ้ย พูดไม่กี่นาที ถึงละ แต่เดี๋ยวผมจะลองทำการ go round ดูก่อนสมมติว่าเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉิน แล้วบินลงไม่ได้ผมจะลอง go round ดู สมมติว่ามันเป็นสถานการณ์ปกติเลย แค่มันมี สมมติว่าไฟก่อนหน้านี้เกิดอุบัติเหตุ ยังจอดอยู่บนรันเวย์อยู่ อาจจะ มีเกิดเหตุการณ์อะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วเขายังจอดอยู่บนรันเวย์อยู่ ว่าต้อง go round อะไรประมาณนี้ สมมติดู
500, 400, 300.
Go round ทีเนี้ย auto brake เขาก็จะตัดการทำงานออกทันทีนะครับผม แล้วมันก็จะเร่งกำลังเครื่องยนต์สุดขีดนะครับผม แล้วก็ มันก็จะผลักตัวเองไปข้างหน้าเลย เพราะว่าคือด้วย คือมันก็จะลู่ลมอะนะ แต่พอทีเนี้ยมันก็จะพอตอนเราพัดปีกมันจะเป็นแนวตรงแบบนี้ทุกคน แต่พอเรากดเบรก ปีกมันจะใหญ่ขึ้นนะครับผม เพราะปีกมันพับทุกคน สังเกต นี่ปีกมันจะพับ ตอนผมขับอะนะ ตอนนี้ผมยังไม่ได้กดเบรกนะ ผมปล่อยให้มันไหลไปเลย ทุกคนสังเกตที่ปีกนะครับผม ทุกคนสังเกตที่ปีก พอผมกดเบรก มันก็จะ ตัวใบพัด มันก็จะ มีขนาดใหญ่ขึ้น เดี๋ยวผมลองแก้การ stall ดู ถ้า stall ในเครื่อง PV40 เนี่ย อยู่ในระดับที่ไม่มากเนี่ย กดคันเร่งสูงสุดมันก็หายแล้ว โอเค เดี๋ยวผมบินกลับไปลงจอดก่อน โอเคครับทุกคน เดี๋ยวผมเปิด Auto Thrust Reverser ด้วย
500, 300, 200, 300,
คือช่วงนี้ผมจะทำคลิปให้มันสั้นๆหน่อยนะครับผม
200,
เพราะว่า
300, 200,
ผู้ชมบางคนเวลามีจำกัดอะเนาะ
150 system.
เว้ย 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 emergency emergency โอ้ย เครื่องบินเราตก อุ้ย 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 เครื่องบินไฟไหม้ อพยพ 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 ประตูบานนี้เปิดไม่ได้ เดี๋ยว โอ้ย โอ้ย ไป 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 โอ้ย อะไรกันเนี่ย ไปประตูหน้าก่อน ควันออกมาเต็มเลย โอ้ Mayday Mayday ตอนนี้เครื่องบินของเราตก โอ้ยโอ้ย ไปที่ท้ายเครื่องก่อน เปิดประตูฉุกเฉินก่อน ออกไม่ได้อีก โอ้ย ประตูบานใหญ่ไปเลย ออกทั่วถึงดี คน โชคดีนะครับผมไฟดับแล้ว คือเหมือนมันน่าจะสโลว์อะทุกคน ก็เลยทำให้ ปีกด้าน ปีกทางด้านขวามันกระแทกนะครับผมมันหัก ทีนี้หางเสือเครื่องมันก็กระแทกไปด้วย ก็เลยน่าจะหลุดตามกันไป <laughs> แล้วหางเสือเครื่องบินผมปลิวไปอยู่นู่นเลยทุกคน เฮ้ย น่า มันปลิวไปอยู่นู่นเลย โอ้โห เครื่องยนต์ตัว อันนี้เครื่องยนต์ตัวที่4ก็หลุดไปด้วย โห เอ้ย อันนี้เป็นมอเตอร์ แสดงว่านี้เป็นเครื่องยนต์ตัวที่1นะครับผม
Malfunction.
อันนี้เครื่องยนต์ดับไปแล้ว โอเคครับทุกคนถ้าอย่างนั้นถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย